ถ้ามันสุจริตจริง เอ้าทำไมมันต้องหนีล่ะ
เรียกได้ว่าปีนี้วงการสีกากีอื้อฉาวหลายเรื่อง เริ่มด้วยมกราคม อินฟลูเอนเซอร์ชาวไต้หวัน แฉตำรวจไทยตั้งด่านรีดไถเงิน หลังกลับจากเที่ยวสถานบันเทิงย่านรัชดา ถูกเรียกตรวจหนังสือเดินทาง เมื่อแจ้งว่าไม่ได้พกติดตัว ก็ขอตรวจค้นจนพบบุหรี่ไฟฟ้า แจ้งว่าเป็นสินค้าต้องห้ามในไทย เรียกค่าปรับรวม สองหมื่นสี่พัน บาท รวมค่าปรับไม่พกหนังสือเดินทางอีก สามพัน บาทถ้าไม่จ่ายต้องถูกควบคุมตัวไปสถานีตำรวจใกล้เคียง สุดท้ายต้องยอมจ่ายรวม สองหมื่นเจ็ดพัน บาท แม้จะบอกว่าบุหรี่ไฟฟ้านั้นไม่ใช่ของเธอ จนผบ.ตร.สั่งเค้นความจริง ตำรวจทั้งหมดรับสารภาพ ถูกให้ออกจากราชการและจำคุก ตามมาติดๆในเดือนเดียวกัน มีไวรัลทดสอบตำรวจไทยเงินซื้อได้ทุกอย่างหรือไม่ สาวจีนต้นเรื่องมาเที่ยวไทย ควักเงิน หกถึงเจ็ดพัน บาทแลกความสะดวก ให้ตำรวจมารอรับถึงประตูเครื่องบิน ยกกระเป๋า ผ่านตม.ช่องทางพิเศษ รถนำขบวนส่งถึงปลายทาง หลังเรื่องนี้เปิดเผย ผบ.ตร.สั่งสอบ พบเป็นตำรวจสี่นาย สังกัดท่องเที่ยวและจราจร ทั้งหมดถูกโยกไปประจำศูนย์ปฏิบัติการ แม้จะรับว่ารถที่ใช้เป็นของส่วนตัว และถูกตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง หากพบผิดจริงมีโทษสองสถานคือ ไล่ออกจากราชการหรือปลดออกจากราชการ ซึ่งเรื่องนี้ยังอยู่ระหว่างการรอข้อสรุป ส่วนเรื่องใหญ่เห็นจะเป็นทุนจีนสีเทา ต้นตอปัญหาที่สะสมมานานของกลุ่มคนจีน ที่เข้ามาทำธุรกิจผิดกฎหมายในไทย เรื่องนี้เปิดโปงโดย ชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ เรียกว่าแฉรายวันถึงตัวการสำคัญอย่างตู้เห่า หนึ่งในห้ามังกรจีนสีเทา ที่แต่งงานกับตำรวจหญิงประดับพันตำรวจเอกจนได้รับสัญชาติไทย ตู้ห่าวเชื่อมโยงกับผับจินหลิง พื้นที่สน.ยานนาวา เพราะมีหลานเป็นผู้ดูแล บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.บอก เรื่องนี้มีเจ้าหน้าที่รัฐช่วยเหลือ ผู้ต้องหาบางรายแลกผลประโยชน์กับการได้ประกัน สุดท้ายตำรวจที่พัวพันหลายนายถูกดำเนินคดี ส่วนตู้ห่าวถูกยึดทรัพย์กว่า ห้าพัน ล้าน โดนเก้าข้อหาหนักเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ฟอกเงิน อั้งยี่ อาชญากรข้ามชาติ และอาวุธปืน พร้อมทั้งขยายผลไปถึงกลุ่มจีนสีเทาอื่นๆด้วย เมื่อคดีเริ่มคลี่คลาย คนเปิดโปงอย่างชูวิทย์กลับมีเรื่องช็อกสังคม เมื่อยอมรับเป็นมะเร็งขั้นสุดท้าย และขอปลีกตัวไปอยู่กับตัวเองที่ต่างประเทศ แต่ช่วงใกล้สิ้นปีกลับมีข่าวดีๆของวงการสีกากี เมื่อผบตรคนใหม่สายธรรมะ บิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเข้าสยบปัญหาความขัดแย้งเกือบสิบปีของวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรได้สำเร็จ เกิดภาพจูงมือทั้งพระและฆราวาสยืนยันข้อพิพาทระหว่างวัดและชาวบ้านสิ้นสุดถอนฟ้องคดีต่อกัน ตั้งคณะกรรมการชุดใหม่เข้ามาบริหารจัดการวัด จัดตำรวจสอบสวนกลางเป็นที่ปรึกษาส่งเจ้าอาวาสคนใหม่เข้ามาบริหารจัดการวัดให้เป็นไปตามระเบียบของคณะสงฆ์